ข่าวที่ว่าผู้มีอำนาจสูงสุดในกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนออกมายื่นคำขาดให้ไทยเปิดด่านใน 24 ชั่วโมง แล้วก็ขู่ที่จะปิดด่านชายแดนทุกจุด แบนสินค้าไทยเข้ากัมพูชาหากไทยไม่ปฏิบัติตาม ตามภาพนี้ดูแล้วไปแล้วผมมองว่าตอนนี้กัมพูชากำลังอดอยาก กำลังมีปัญหาเรื่องสินค้าเรื่องอาหารการกินนั่นแหละครับ ก็เลยออกมาขู่ออกมาสั่งอย่างนี้ ดูแล้วคำสั่งอย่างนี้น่าจะไม่ต้องการอะไรมาก ต้องการที่จะให้ทัวร์ลงนายกรัฐมนตรี หรือว่าทัวร์ลงรัฐบาลไทยเท่านั้นเอง ทัวร์ลงหมายความว่าให้มีคนออกมาด่ารัฐบาลไทย ด่านายกแพทองธารนั่นแหละครับ สาเหตุที่ด่าเพราะว่าถ้ารัฐบาลไทยยอมตามนี้ คนไทยกลุ่มหนึ่ง หรือว่าสลิ่มกลุ่มหนึ่งก็จะออกมาด่ารัฐบาล ด่านายกรัฐมนตรีว่ายอมเป็นเบี้ยล่างของกัมพูชานั่นแหละครับ ซึ่งการที่อดีตผู้นำกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนออกมาเรียกร้องให้ไทยเปิดด่านนั้น มันก็ย้อนแย้งกับก่อนหน้านี้ที่ท้าไทย โยนความผิดให้ไทยถ้าสินค้าขาดตลาดในกัมพูชา แต่มาวันนี้ล่าสุดเหมือนกับว่าเรียกร้องให้ไทยเปิดด่านเพื่อที่จะเอานำสินค้าเข้าไปจำหน่ายในกัมพูชาได้ แต่ก็ยังปากแข็งครับ พร้อมกับขู่นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าลึกๆแล้ว สมเด็จฮุนเซนต้องการให้ประชาชนคนไทย หรือว่าสลิ่มบางจำพวกด่านายกรัฐมนตรีด่ารัฐบาลมากกว่าที่จะเต็มใจหรือว่าตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างแท้จริง ผมเสนอไว้ประมาณนี้ พวกเรามีความคิดเห็นอย่างไร แลกเปลี่ยนหรือว่าอธิบายโต้แย้งกันมาด้วยเหตุด้วยผลก็แล้วกันนะครับ